ฮัลโหล ไอมาแล้วช้าแต่ชัดเจนนะครับ เปลี่ยนเลย เพราะว่ายังไงเข้าไปก็ อาจจะแบบ มี อะไรสักอย่าง
ดี
ดีใจจังเลยที่ทักบอกว่าทันดีใจ
โผล่มาทำไมลูกหนูตายแล้วลูก ใครขึ้นยานไม่ทันตายห่าหมดลูก
หนูหมดใจ
แล้ว
เฮ้ย
จบแล้วลูกเอ้ย
จบแล้ว
ช้าแต่ชัดเจนนะคะ โหดไหม
ชัดเจนอะไรตายห่าหนูลูกหนูจบโลลูกหนูจบโลลูก หนูไม่มาหนูมาช้าจบโลลูก
มันติดเรียนนะพี่
ดูแต่มาช้าไง
ทุกคนอันหนึ่งสองชา
เพิ่งเลิกเมื่อกี้นี้
ปอเป้ยหันหน้ามาทางซ้ายนิดนึงลูก ซ้ายหนู
ทีแรกโปรเจกต์เราคนน่าจะเยอะกว่านี้แต่ว่าบางคนเขาไม่ว่าง อย่างเช่นวันนี้เลเกรสคอมพังส่วนเลมอนไม่มา บอกว่ามาวันพฤหัส
อดลาอดลา
มาทำไม
อดเล่นกับเลมอนเลยอดด่ากัน
มาวันพฤหัส
ไอ้บอดมาทำเหี้ยอะไร ไอ้บอดมาทำเหี้ยอะไร
บอกให้มันมาดูมันมาดิ
บอด มึงตายแล้วบอด
ทัน
ทันทัน
เอาเร็วเร็วเร็วนั่งนั่ง
ทันทันเว้ยทัน
ถ่ายสักที
นั่ง
นั่ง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 
ทัน
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
ถ่ายรูปรวม
แต่ไม่ทัน story
มีสติยังลูกบอด
ดีที่ดีนะที่บอกคนที่ทำงานบอกว่า เลิกก่อนแป๊บนึงขอเลิกงานก่อนนะไปธุระ
เฮ้ย
หนูอยาก
เฮ้ยกูโดนเป่าเป้ยบังไอ้อ้วน
เอ้ย
ไม่บังไม่บังนั่งแล้ว
เอ้ยบังเป่าเป้ยเอ้ยบังบังบังเป่าเป้ยบังเป่าเป้ยโคตรอ้วนเลย
เกรมอนหัวใหญ่มากโคตรอ้วนดูไปทางนู้นไปมันไม่มีคน
อ้วนเกินอ้วนเกินอ้วนเกิน
ตอนนี้บังโนมูระ
อ้วนเกินทำหลุดก็ได้
นู่นไปทางนู้นน่ะ
เอาบังโนมูระอีกเอา
ไปทางนู้นมันไม่มีคนน่ะเห็นไหมน่ะ ข้างลูกเธอน่ะไปไปไปตรงนู้นมันไม่มีคนไป
กูมีตีนวะ
เออมามา
นอนหันตี
มากองกันทางนี้หน่อยมากองกันทางนี้หน่อย
เป็น เป็นฝรั่งทำอะไรก็ผิด
ว่าคุณตัวสูงเกินไปนะครับ
โคตรอ้วน
ชีวิตกูไม่น่าเกิดมาเป็นหลังเลย
บอดมาอยู่ทางนี้ได้ไหมอะมันไม่สมดุลเลยอะเออน่ะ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 เก่งมากเก่งมากขยับน้องมาก่อนขยับบอดมาก่อน
ไก่อ้วนเกาไก่อ้วน
บอดมันออก
เอาเฮ้ย
ไกลเกินอ่ะ
เอาดังอ้วนอีก
ขยับมามาดันดันดันมามาลูกดันมามาเอาเอา
เดี๋ยวทำไมเป็นเดียวมัน
นั่งนั่งนั่งจะไปไม่ใช่อะไรกูจะไปไลฟ์ซัมเมอร์เร็วเร็วเร็วกูจะไปไลฟ์ซัมเมอร์
เร็วเร็วเร็ว
ติดโปรเจกต์ไอ้เหี้ยแม่งกูจะบ้า
โอเค เอานะเอาหนึ่
เอาละ 3 2 1จบแล้ว
ง เย้
เย้
ไปกูแรงชิบหายเลย
แรง
ไปลากหัวตึงๆดีกว่า
จบแล้วในที่สุด เย้
เย้
อันหนึ่งขออีกชุดหนึ่งขออีกชุดหนึ่ง
โอ้ชุดเยอะเนาะ
ท่าอะไรดีวะ
ไม่ไอบอร์ดมันรู้ไหมว่ามันใส่หมวกมันไม่เห็นหน้า
ท่าอะไรดีอ่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงท่าอะไรดี
ขออ้วนได้ไหมอ่ะ
อะไรวะ
เป่าเป้ยอ้วนเหรอไม่ใช่เหรอ
ก็จริง
ทุกวันนี้ไข่มันก็เยอะแล้วนี่
เออแล้วแต่
โอ้ย
เออก็
มันไปแรงแล้ว
แรงจัด
แบน
อย่าบูลลี่กัน
ไข่มัน IC ไงไม่ใช่
เราบอร์ดคือบอร์ดไม่เอาหมวกออกเหรอ
OC
มันบังอ่ะ บอร์ดน่าจะ AFK ไปละ
เออ
เอพี
มิลินไม่เห็นหมวกเขาอะ
เป็นไง ช้าแต่
ดีแล้ว
ชัดเจน
ฟิกูล่าแหละ
ไม่เห็นเหมือนกัน
เอ้ย
เอาเอ้ยนั่งโทมระนั่งนั่งนั่ง
บังเป้ยมิดเลย
ที่รัก
แป๊บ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 
คุณคนนะมองนะมองกล้องนะกล้องอยู่ตรงกลางนะ อยู่ตรงหน้ามิลินอ่ะ
ทำไมต้องมาอยู่หน้ามิลินด้วย
3 2 1
เย้
เย้
จบแล้ว
ราชาไม่พึ่งพาใคร
ขอคลิปหนึ่งขอคลิปหนึ่งขอคลิปหนึ่งพูดพร้อมกันว่าจบแล้ว
ขอบังหน่อยนะ
มาม่า
โอ้บังอ่ะอ้วนอ่ะ
มาม่า
อ้วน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 มาม่า
มาม่า
แม่งเอ้ยครอบครัวนี้
มา
มาพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ3
มาม่า
2 1จบแล้ว
อบเอวอบเอวอบเอว
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เล่น 7 AP จบแล้ว
ลากหัวตึง
โหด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 
จบชีวิต
อบอายเกิน
เสียดายวันก่อนเผลอหลับข้ามวันเลย
เอาไปสมู
อาปิอามิโก
ไปได้ยังปิดไลฟ์เลย
เดี๋ยวนะเป่าเป้ยไลฟ์
ปิดตั้งนานละ
ไลฟ์ดิโหดไง
อะไรแค่นี้
โหดไง
เพื่ออะไรวะ
โหดไงโหดไง
พี่จะบอกว่าเนี่ยเซิร์ฟอยู่อีกหนึ่งชั่วโมงไประเบิดโรบงระเบิดแบบไป
ไป
รอเวลานี้มานาน
อนุญาตไปเลยไปเลย
รอเวลานี้มานานแล้ว
ขอเขียนทีว่า
ให้ OP ทุกคนเลยไหม
อะไรนะให้ OP
ให้ OP ทุกคนเลย
ดิ
โอ้ยขอบ้าน
ให้ทุกคนเลยขนาดนี้
แล้วกันนะ
เอาปืนก่อนพี่ต้องการปืน
ไปบ้านกูบ้านกูบ้านกูไอ้เหี้ยในบ้านกู
ยิงเลยหลังแรกหลังแรกหลังแรก
ย่าย่า
โอ้ยมันแรกจังวะมันแรกจังวะ
เจ็บแน่
ไปกันไปกันโอ้
ตาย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 ไอ้เหี้ยตาย
พี่คมหนูพี่คมหนูโอ้โอ้โอ้พี่ใจเย็น
ไอ้บอดกูตายบอดกูตายบอด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นคอมระเบิด
อันนึงแป๊บนึงทีพีไอ้บอดก่อน
ทีพีมาแล้วพี่เอามาได้ปะเดี๋ยวนี่อุ้ม
มา
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อุ้ม
อุ้มดิอุ้มดิ
ไป
หนีก่อนเว้ยหนีก่อน
โคตรแหลก
โคตรแหลกเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
สงสารว่ะ หลุดเลย เอ้ยแม่อันนี้ไม่น่าจะไม่หลุด
เอ้ยมีเด็กถามว่าโลต่อไปเป็นอะไร เงียบเงียบจุจุ
เป็นคน
โลต่อไปเป็นคาร์เปอร์
ใช่ใช่เป็นคัตเตอร์
spoil ไหม spoil พรุ่งนี้ไหม
ไอ้ฉันยังไม่ spoil ฉัน spoil วันพรุ่งนี้ดีกว่า
มาพรุ่งนี้นะทุกคน คือ spoil ว่าอาจจะนะอาจจะ end ประมาณนี้ หลุดปะวะอาจจะไว้ก่อนไง เผื่อมันต่อได้อะไรแบบนี้ อุ้ยพี่แบบหนูไม่โหลด โอ้ย ชนอะไรปะวะ
หมูท้าอร่อยเกิน
เออ เข้าใจแหละ นี่ติดเรียนโอ้ยพี่แบบมันไม่โหลดแล้วโอ้ย พี่แบบหนูไม่โหลดว่ะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น บินแบบไม่รู้ทาง <laughs> โอ้ อยู่ไหนเนี่ย แบบไม่โหลดอ่ะ เป็นที่เป้ยหรือเป็นที่ใคร เป็นที่เป้ยอันนี้ จบแล้วมาช้า ไม่เป็นไร ถือว่าอย่างน้อยก็ได้มาเอ็น เซิร์ฟระเบิดไหมนี่ เข้าไม่ได้เลย <coughs> เปิดเป้ยจบแล้ว <coughs> ทีนี้ก็เหลืออีกสอง เซิร์ฟระเบิดแล้ววะ นึงนะ <coughs> ไม่รู้ว่า <laughs> มันระเบิดปะ <coughs> แต่เมื่อกี้มันไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่ เซิร์ฟระเบิด ก็ไม่แน่ใจว่าจะ แบบว่า เพราะว่าเรามาใช้เราไม่ถึง <laughs> อันนี้เลย เซิร์ฟมันง่ายนี่ เพราะว่า ไข่มันระเบิดไม่รู้ กากจัด เราก็แบบ อาจจะไปเล่นอย่างอื่นต่อ เรามาทำอย่างอื่นไหม มีใครอยากดูอะไรไหมครับ อยากดู Roblox โอเค น่าจะไม่มีอะไรแหละ มาจบเฉยๆ มาให้รู้ว่า เออ มานะ See you tomorrow กับ วีนัส EP ไม่รู้ว่าสุดท้ายไหมอ่ะ แต่ น่าจะสุดท้าย เสียใจอ่ะ อยู่กับวีนัสมาตั้ง3 เดือนอ่ะ แต่มีผมก็ต้องมีจาก บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายนะ เจอกันพรุ่งนี้ อู้ ขอโทษที่มาช้า แบบว่ามันติดแย่ๆเลย เราน่าจะอยู่ถึงแค่นี้ ชาติชัดเจนนะครับ โอเค ไม่เป็นไร บ๊ายบาย กู๊ดไนท์ครับ เดี๋ยวมาต่อพรุ่งนี้